โห หญ้าตรงนี้นะคะ FC นี่ อยู่แดนกันกับเขตรั้วบ้านหลังบ้านของป้าเปียกเลยนะคะ อันตรายมากเลยเนี่ย พอดีเพื่อนบ้านที่เพื่อนเป็นนาของเพื่อนเนาะแล้วก็คุมเชิงอยู่ตรงนี้นะคะ คุมที่จะฉีดไฟไม่ให้มันลามไปถึง กอหญ้าเหล่านั้นนะคะ ถ้าไปถึงกอหญ้าเหล่านั้น บ้านป้าเปียกก็เสี่ยงมากเลยนะคะ อันนี้มันเป็นฟางที่อยู่ตามแปลงนานะคะ เพื่อนก็ปล่อยให้มันไหม้นะ เพราะว่าถ้ามันไหม้ออกแล้ว เวลาที่มีไฟป่ามันก็จะไม่เชื่อมโยงขึ้นมาหาเราได้อีกนะคะ แต่ถ้าเราดับพวกนี้นะไม่ปล่อยให้มันไหม้ออก เดี๋ยวไฟป่ามา ก็จะเชื่อมโยงขึ้นมา อันตรายเวลาที่เราไม่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้คนอยู่ก็อันไหนที่ปล่อยให้มันไหม้ได้อย่างคูคันนานี้เขาก็ปล่อยให้ไหม้นะคะ เหมือนกับแปลงนาที่มีฟางข้าวตอฟางนะคะ ตอฟางข้าวนี้เขาก็ ที่เราจะทำต่อไปก็คือ ขึ้นไปกัน แปลงสวนหลังบ้านที่ นี่นะคะ ที่หญ้าพวกนี้มันจะลุกลามไป ถ้ามันเข้าไปถึงสวนหลังบ้านเราได้ บ้านเราก็เสี่ยงมากนะคะ เราพยายามกันไฟเหมือนกัน แต่มันก็นี่แหละ มันอยู่ตามรั้วตามอะไรมันก็จะมีหญ้าแห้งอยู่ตามคันนาตามอะไร เหมือนพี่น้องนี่แหละนะคะ ที่ มันก็ไหม้มาเป็นทุ่งเลยนะคะ ไม่ใช่ทุ่งรวงทองนะคะ แต่ว่าเป็นทุ่งแสงไฟ ไม่ใช่ทุ่งแสงตะวันนะ แสงตะวันก็มีเหมือนกันนะคะ เนี่ยกำลังจะ ลงลาลับขอบฟ้าแดดร่มลมตกสักหน่อยนะคะ แต่ไฟมันโหมนะคะนี้ ไฟมันโหมแรงมาก เนื่องจากดับเพลิงเข้ามาไม่ได้นะไม่มีถนนนะคะ พี่น้องก็มาช่วยกันใช้ใบไม้นะคะ ช่วยกันดับไฟนะคะ ก็มาช่วยในนาพื้นที่นาใกล้ๆที่สวนของป้านี้นะคะ เพื่อนก็พากันใช้ ใบไม้มา ดับนะคะ มาช่วยกันดับช่วยกัน กั้นสกัดกั้นแล้วก็มีน้ำฉีดด้วยนะคะ มีน้ำใส่ ที่สำหรับฉีด เพลี้ย ฉีดเพลี้ยฉีด แมลงศัตรูพืชเนาะเพื่อนก็เอาหิ้วมาแล้วก็ค่อยๆฉีดสกัดเอาไว้นะคะ โอ้โห ควันฟุ้งเลยนะคะ ตอนนี้ นี่คือสวนของป้า และนี่คือไฟกำลังไหม้มาที่รั้วแล้วนะคะ แต่ว่าคุณลุงก็ฉีดน้ำสกัดเอาไว้ได้แล้ว มันก็คงจะไม่แรงเนาะคงจะไม่รุนแรง แต่ที่ทุ่งนาของพี่น้องก็ไหม้จนหมดแล้วนะคะ เหลือแต่สวนของป้านี่แหละ แต่ถ้ามันเข้ามา มันก็จะเจอหญ้าเขียวอยู่เนาะ เจอหญ้าเขียวที่มันเกิดใหม่ อยู่ตามถนนนี้นะคะ มันก็คงจะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าหญ้าเขียวข้างบน แต่ข้างล่างก็มีหญ้าแห้งเยอะเหมือนกันนะ พูดถึงนะคะ มีหญ้าแห้งเยอะเหมือนกัน คุณลุงจะต้องดับข้างล่างนี้ก่อน ต้องดับไฟข้างล่างก่อน เพราะว่าเราจะต้องขึ้นไปคุมไฟข้างบน ถ้าหากมันจะลุกลามเข้าไปจนถึงสวนข้างบนนะคะ สวนหลังบ้าน ก็เสี่ยงมากเหมือนกันนะ ที่หลังบ้านของเรา ลงมาชมสวนนะคะ หลังจากที่สกัดไฟแล้วก็มาดูส้มโอ อุ้ย อันนี้มะนาว นู่นส้มโอ
มาไปใกล้ๆ ที่ดอกมันมา
ส้มโอก็เกิดลูกเล็กเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้รดน้ำนั่นเอง
แม่นหมดเลย เห็นบ่ ผมหมากมัน
อุ๊ย หอมดอกอีหยังวะ นี่ไงปอย
ส้มโอ
หอมดอกอันนี้ละ
ส้มโอนี่มีลูกเล็กเยอะนะ
ดอกมะนาวก็หอมคือกัน
ไม่กินน้ำมันกิน
โอ้
โอ้โห ถ้า
ดอกมะนาวออก
มะนาวออกหมดนะ ต้องมาเร่งกันได้ ได้ขาย
โอ้ย ลมนี่แม่ ยามลมมาสิแล้วไฟมันบ่ทันได้ดับเลยค่ะ
น้ำก็ไหลคอย
มันอยู่นำต้นจังซี่ มันไหม้ต้นไม้
อันนี้ต้องรดทุกวันนะคุณลุง มันจึงจะได้กินนี่ส้มโอนี่ ดูสิเนี่ย ใบโกลนหมด เพราะว่า
ค่อยมาหดได้นี่ จังว่า
ความแห้งแล้ง ควรมารดทุกวันด้วยซ้ำ
ว่าสิมาดึงเครือออกให้ บ่ทันมาออกเลย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรต่อ ตั้งแต่ก็พอใหญ่เข็มคุณ
เอาฝุ่นมาใส่ด้วยนี่ อันนี้ก็ได้จับวัง 20 ลูกเนี่ยกินบ่หมด แต่ว่ามันสิงามันสิบ่ไหวเนี่ย
มันคือเป็นงาม
แต่ปัญหาคือ
งามันน้อย
มะพร้าวเป็นหลาย
กิ่งเล็กแล้วก็มันจะไม่อยู่ เพราะว่าแห้งแล้งนี่แหละลุง